สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่โจ๋6คนที่ทำร้ายคนพิการนะครับ ผมจะว่าเป็นภาษาอีสานเนี่ยนะผมถนัดภาษาอีสาน ผมว่าในฐานะที่ผมเป็นลูกตำรวจคนหนึ่งนะครับ พอผมเป็นตำรวจยศสัญญาบัตรคนหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าผมบ่เคย อ้างชื่อพ่อในเชิงที่เอามากลางเอามาเบงให้กับผู้อื่นเลยหน่อยนักหน่อยนะสิฮู้ว่าพ่อผมเป็นตำรวจนะครับ ซึ่งในฐานะที่เป็นลูกตำรวจคนหนึ่งเนี่ย ในกรณีที่มีลูกตำรวจ4คนได้รุม ฆ่าชายคนพิการ ผมจะออกมาแนะนำหรือเสนอทัศนะว่ามันสิเสื่อมเสียวงการตำรวจไทยอย่างมหาศาลถ้าคดีนี้บ่ถึงที่สุดและบ่ได้ให้ความยุติธรรมแก่ครอบครัวของคุณสมเกียรติก็คือคนที่ถูกฆ่านะครับ ลูกเขาอีก2คนอาชีพเขาก็บ่ได้ เลิศหรูอิหยังมากมาย แต่ลูกเขา2คนก็ต้องการผู้เลี้ยงดู ตอนนี้คือตกอยู่ในปัญหานะครับ แล้วก็ผู้ตายก็เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ กฎหมายไทยออกมา คุ้มครองแม้กระทั่งหมาครับ แต่ว่าคนพิการหรือบุคคลอื่นๆ เช่นคนท้องคนชราเด็กน้อย ผู้ที่ถูกทำลาย ตอนนี้คดีที่มีคนข่มขืนคนท้องต่อหน้าผัวเขาแล้วก็ผลักตกเหวว่าท่านได้ไปไสมาไสนะครับ อยู่ในระหว่างคดีการของศาล คนไทยลืมแล้วนะครับ คดีนี้ก็คือการเฮาก็สิบูมคืนบ่ดนแล้วมันคนไทยเฮาก็สิลืม แต่ว่าผมสิบ่เฮ็ดให้มันลืมต่อไปเนี่ย นี่คือคดีอุกฉกรรจ์คือการวางแผนมาเพื่อจะฆ่าคนตายด้วยความคึกคะนองในการสิแตกเราเข้าไป สิแตกเราเข้าไปแล้วไปหาฆ่าคนว่าบ่ถือหูกันไปฆ่าเขา เขาบ่มีทางสู้เขาเป็นแค่คนพิการ มึงเอาหยังเฮ็ดหัวใจบัก ถ้าคดีนี้บ่ไปไสมาไสถ้าเกิดคดีนี้ บ่ได้ให้ความยุติธรรมแก่ ครอบครัวของคุณสมเกียรติ จะเสื่อมเสียแก่วงการตำรวจจากนี้ไปฮอดดน จากนี้ไปฮอดตราบชีวิตที่ผมมีอยู่นี่คือความเสื่อมเสียของวงการตำรวจเพราะผมคือลูกตำรวจคนหนึ่งแหละผมบ่เคยเอาพ่อมากลาง พ่อถ้าเกิดเจ้าเป็นตำรวจน้ำดีเจ้าสิบ่ซอยลูก ผมถือจับหมวกกันน็อกจากเธอจะเธอพ่อผมบ่เคยซอยจากเธอเลย ผมสิบอกให้พ่อผมเป็นตำรวจดี และผมเป็นลูกตำรวจที่ดี ผมบ่เอาเกียรติยศและชื่อเสียงพ่อมาเฮ็ดให้มันปนปี้แบบนี้ ฉะนั้นแล้วก้มหน้ารับกรรมไปซะนะครับ กฎหมายครอบคลุมแม้กระทั่งหมา ถ้าเกิดคดีนี้บ่ได้เอาผิดเขา บ่ต้องมีกฎหมายศาลไทยจะต้องตัดสินให้ถึงที่สุด และจะบ่มีการผ่อนปลนจะบ่มีการยืดเยื้อระยะเวลาออกไปให้มันไปต่อสู้คดี โดยมีกระบวนการซิกแซก อีแพรวาเก้าศพนั่นน่ะ มันเป็นลูกของคนมีนามสกุลใหญ่โตซุมื้อนี้มันก็ยังสำบายอยู่นะครับ นี่คือคดีอุกฉกรรจ์แล้วมันสะเทือนหัวใจต่อคนไทย ซึ่งเฮาทุกคนจะต้องตระหนัก และพี่น้องตำรวจ และพี่น้องลูกตำรวจทั้งหมด ควรที่จะออกมาเรียกร้องว่า วงการตำรวจเฮาสิซอยแต่คนดี ถ้าเกิดแม้ว่าลูกหลานเหลนญาติพี่น้องตำรวจ ถ้าเกิดซั่วเฮาก็ต้องให้เขาเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรม และก็ขอให้กระบวนการทางยุติธรรมเนี่ยเอาผิดให้ถึงที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ นะ ส่ำนี้แหละครับ